ฝนมันตกลูกน้องดี น้องดีมาลูกไม่ต้องไปเป็นห่วงนกลูก เขามีบ้านของเขาอยู่ เขาไม่โดนฝนหรอก น้องดีอ่ะโดนฝน เพื่อนไม่เปียกฝนหรอกลูก น้องดี กลัวลูกนกเปียกฝนเหรอลูก น้องดีฝนมันตกมานี่เร็ว คุณแม่เช็ดตัวให้เร็ว ห่วงลูกนกใช่ไหมลูก ฝนตกหนูห่วงลูกนกใช่ไหม เสียงลูกนกร้อง ฝนตกลูกนกร้อง น้องดีลูกหนูเปียกฝนแล้วลูก มองหาใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม มองหาฝนก็ตก เช็คต้นนั้นต้นนี้เป็นห่วงลูกนก เปียกไหมคะ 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 มาเร็วคุณแม่เช็ดตัวให้น้องดี เอาปีนปีนเอาปีนปีนเอาลูกนกเข้าบ้านมาลูกมา บอกลูกนกไม่อยู่ในบ้านไหม เดี๋ยวเปียกฝนนะ มาหาเจดีหน่อย เดี๋ยวเจดีพาเข้าบ้าน เอาปีนขึ้นไป เอาปีน ปีนได้ไหมลูก มาปีนไม่ได้ก็มาลูก มาคุณแม่เช็ดตัวให้มาเร็ว น้องดี น้องดีมาเช็ดตัวแล้วค่ะ น้องดี เปียกหมดแล้วลูก น้องดี มาค่ะ มาเช็ดตัวออก